สวัสดีครับผมอาจารย์สุลต่านต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมท่านสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงครับ สำหรับในคลิปนี้เป็นส่วนของเดือนมิถุนายนปี 2564 แต่จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีมีนครับ ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาก็ขอเข้าเรื่องในหมวดคำพยากรณ์เลยครับ ลัคนาราศีมีนนั้นโดยมากดาวพระราหูดาวพระเสาร์ดาวพระเกตจะทำมุมเบียนลัคนาราศีมีนครับในมุมนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกลัคนาราศีมีนต้องระวังมีเรื่องร้อนใจหรือมีภาระชีวิตบางทีก็ไม่ค่อยลงรอยกับคู่ครองมากนักรวมถึงอาจจะหมายถึงหุ้นส่วนคู่สัญญาคนรอบข้างได้ด้วยครับเป็นช่วงที่ท่านต้องมีสติไว้ให้เยอะ และในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นยังมีพระเกตที่จรมาเล็งลัคนาราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนแรกลัคนาราศีมีนมักจะมีดวงเดินทางไกลเกิดขึ้นบ้างก็เกี่ยวข้องกับต่างประเทศครับหรือบางทีมีโอกาสได้พบสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดวาอารามการศาสนาท่านมักจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ได้ด้วยครับบางท่านก็ไปผูกพันหรือใกล้ชิดกับสถานที่ที่เก่าแก่ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับดาวศุภเคราะห์จะโคจรพาดผ่านภพที่เรียกว่าพันธุของลัคนาราศีมีน จึงทำให้ลัคนาราศีมีนมักจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านรถบางทีก็ได้รับการอุปถัมภ์จากคนในครอบครัวจะดำเนินการอะไรเกี่ยวกับบ้านรถก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในระยะนี้ได้ครับ ในเรื่องของการเงินของลัคนาราศีมีนนั้นต้องระวังมฤตยูอังคารเสาร์จะทำมุมเบียนภพที่เรียกว่าการเงินของลัคนาราศีมีนครับจึงส่งผลทำให้ในเดือนนี้ลัคนาราศีมีนก็มักจะมีภาระทางด้านการเงินค่อนข้างเยอะข้าวของก็มักจะเสียหายบางท่านก็เสียเงินอย่างกระทันหันปัจจุบันทันด่วนต้องระวังเจอคนเอาเปรียบทางด้านการเงินหรือถูกช่วงชิงเอาไปครับแนะนำว่าลัคนาราศีมีนในระยะนี้ไม่ควรทำอะไรที่เสี่ยงทางด้านการเงินครับหรือบางท่านอาจจะเสียเงินไปซื้อทรัพย์สินสิ่งของก็เป็นได้ครับในมุมนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับวาสนาเรื่องการงานของลัคนาราศีมีนนั้นดาวศุภเคราะห์มักทำมุมหลบกับดาวการงานซะส่วนใหญ่อาจจะส่งผลทำให้การงานความก้าวหน้านั้นอาจจะดูเรียบๆแต่ก็ถือว่าการงานของตัวท่านเองอย่างน้อยก็ยังพอที่จะดำเนินไปได้ครับและอีกมุมหนึ่งการงานของลัคนาราศีมีนนั้นโดยมากงานที่ท่านเจอแต่ละอย่างตนเองนั้นต้องเหน็ดเหนื่อยแน่นอนครับไม่ได้สบายอย่างที่คิดมักมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ด้วยรวมถึงลัคนาราศีมีนต้องระวังการขัดแย้งกับคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนต้องระวังผู้หลักผู้ใหญ่ให้โทษในระยะนี้ครับพอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วพระอาทิตย์จะทำมุมฉากถึงลัคนาราศีมีนมีดาวพระเกตจรมาเล็ง ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ครับจะเป็นช่วงที่ลัคนาราศีมีนการงานบางทีก็มักจะเจออุปสรรคและปัญหาเข้ามามากขึ้นความตึงเครียดความกดดันถือว่ายังมีแต่ผมเชื่อว่าตัวท่านเองก็ยังผ่านพ้นไปได้และก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในด้านการงานของใครบางคนได้ด้วยครับ ทีนี้สต็อปตรงนี้ไปก่อนพอเวลาที่ท่านฟังมาถึงจุดนี้แล้วเรื่องร้ายๆเรื่องลบๆบางทีไม่อยากให้เอามาเครียดเก็บมาคิดบั่นทอนจิตใจขอให้ดูเป็นแนวทางพอจะได้ไม่ประมาทครับสำหรับท่านที่ค้าขายหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตนเองนั้นโดยมากนะครับการค้าอาจจะดูเรียบๆดูชะลอตัวลงยังไม่ดีเท่าที่ควรมากนักลัคนาราศีมีนในเดือนนี้ก็เป็นช่วงที่ท่านนั้นไม่ควรขยายงานมากเกินไปครับ สำหรับในเรื่องความรักของลัคนาราศีมีนนั้นสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วดาวพุธเป็นดาวคู่ครองไปเดินร่วมกับดาวพระราหูคู่ศัตรูครับความรักในเดือนนี้ต้องระวังขัดแย้งกับคู่ครองอาจจะมาจากเพราะคนรอบข้างบางทีความคิดไม่ลงรอยกันท่านต้องมีสติในการใช้ชีวิตคู่เอาไว้ให้มากครับรวมถึงบางท่านอาจจะเจอรักซ้อนรักแทรกเข้ามาในระยะนี้คู่ครองบางทีไม่ได้มีท่านแค่คนเดียวพอฟังถึงตรงนี้แล้วก็อย่าไปเครียดมากจนเกินไปเพราะคงไม่เป็นทุกคู่หรอกครับบางท่านพื้นดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องความรักดีก็อาจจะเป็นเพียงแค่ขัดแย้งกันธรรมดาครับ สำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้นโดยมากในเดือนนี้ดาวพุธเป็นดาวคู่ครองมีดาวสุภเคราะห์นำหน้าค่อนข้างพอสมควรครับอาจจะส่งผลทำให้ในเดือนนี้เป็นช่วงที่ท่านเนื้อหอมท่านจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามท่านก็เลยมีโชคทางด้านความรักตลอดทั้งเดือนนี้แต่คนที่เข้ามาในชีวิตท่านส่วนใหญ่มักจะไม่ดีเท่าที่ควรครับต้องระวังเจอคนมีเจ้าของหรือบางท่านอาจจะได้เจอคนต่างชาติคนไกลเข้ามาในระยะนี้แต่โดยรวมแล้วหากท่านมีความรักในระยะนี้มักจะเป็นทุกข์เสียมากกว่าถ้าเป็นไปได้นะครับในเดือนนี้มีคนเข้ามาในชีวิตท่านท่านก็อาจจะคบได้แต่อย่าเพิ่งไปจริงจังมากนักอย่าไปยึดติดมากนักเพราะอาจจะทำให้ท่านทุกข์ใจหรือเสียใจในภายหลังได้ด้วยครับ สำหรับลัคนาราศีมีนนั้นก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ